วิธีบูชาพระพิฆเนศตามวันเกิดทั้ง7วันมูเพิ่มความปังสำเร็จตามปรารถนาพระพิฆเนศเสริมดวงตามวันเกิด คนที่เกิดวันจันทร์ให้บูชาพระพิฆเนศปางพระทิวมุขคณปติลักษณะกายสีขมิ้นหรือสีทองบางครั้งมีสีเขียวมีสองหัวสี่มือถืองาหักบ่วงบาตะบองและโถอัญมณี ช่วยเสริมดวงด้านการเงินด้านการเจรจาถ้าทำงานที่เกี่ยวกับด้านการเจรจาหรือประสานงานจะยิ่งเสริมดวงการงานให้ดีขึ้น คาถาบูชาพระพิฆเนศปางพระทิวมุขคณปติโอมสีคเนสายะนมหาโอมดิพีสังคลาทุสารพร่ำคริสิรูดารณาสัมบรวัมนะมามิชาชินัมโสมาโอมชามาจันรายานมหาโอมสีทวิวรมุขคณปตเยนมหาคาถาบูชาแบบย่อโอมสีทวิมุขคณปติยนมหา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก www.wongnai.com อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ